ต่อไปจะเอาใครมาเป็นเมียก็ดูให้มันดีๆซะก่อน
พี่เชิด มานอนกอดเมียดีกว่าจ้ะ พี่มัวทำอะไรอยู่
จ้าพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละจ้ะเมียจ๋า เชิดหนุ่มใหญ่วัยใกล้จะ50รีบเดินไปหาพิงเมียรักที่กำลังนอนรออยู่บนเตียงในห้อง เชิดรู้ตัวเองโชคดีมากได้พิงแม่ค้าหาบเล่มาเป็นเมีย พิงซึ่งทีแรกเห็นว่ามีหน้าตาธรรมดา แต่ไปไปมามาเธอกลับดูสวยและเซ็กซี่มากขึ้นทุกวัน ยั่วยวนใจให้เชิดต้องเที่ยวไปหาเธอที่บ้านเป็นประจำจนในที่สุดก็ตัดสินใจร่วมหอลงโรงกับเธอ ตั้งแต่ได้พิงมาเป็นเมียเชิดก็มัวเริงสวาทอยู่กับเธอแทบจะทุกค่ำเช้า เพื่อนฝูงที่เคยเที่ยวเตเฮฮาก็ไม่ค่อยได้ไปหาแล้ว วันนี้ก็เช่นกัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นเขายังไม่ได้ออกไปไหนเลย แม้แต่ไปทำงานในทุ่งนาเพราะมัวแต่เริงสวาทอยู่กับเมียสาวในห้อง งานการไม่เป็นอันออกไปทำพฤติกรรมของผิงมีบางอย่างที่แปลกประหลาด เธอมักจะทำพิธีอะไรอยู่ที่หิ้งบูชา ซึ่งเธอบอกว่าจะทำให้ทำมาขาขึ้น ซึ่งเชิดเองก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ จนวันหนึ่งเสียงเพื่อนสนิทของเชิดได้มาถึงที่บ้าน พอเจอหน้ากันเท่านั้นเสียงถึงกับอุทานทักเพื่อนออกมา เฮ้ยไอ้เชิดมึงไม่สบายหรือเปล่าทำไมตัวมึงถึงได้ผอมโซหน้าตาเหลืองซีดแบบนี้ กูสบายดีที่กูผอมลงเพราะเมียกูให้กินแต่ผักกูจะได้ไม่เป็นโรคอ้วน เชิดต่อเพื่อนแบบไม่ค่อยจะพอใจนัก ด้วยตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรตามที่เพื่อนบอก แต่กูว่าตั้งแต่มึงมีเมียเนี่ยมึงดูเปลี่ยนไปมากที่กูมาเยี่ยมมึงก็เพราะเพื่อนๆฝากกูมาดูว่ามึงยังอยู่ดีไหมไม่เห็นโผล่หัวมาหาเพื่อนมั่งเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เชิดให้มากนักหรอก เขาก็บอกแล้วว่าสบายดี คนมีลูกมีเมียแล้ว เขาก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ จะให้ไปคบเพื่อนฝูงเหมือนตอนเป็นโสดได้ยังไง พี่เสียงกลับไปบอกเพื่อนคนอื่นด้วย
ผิงเดินออกมาพูดตัดบทด้วยน้ำเสียงห้วนๆทั้งผัวทั้งเมียมีท่าทางไม่พอใจต่อเสียงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เสียงต้องรีบลากลับทั้งที่ยังคาใจในความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนอยู่ เสียงได้เอาเรื่องของเชิดมาเล่าให้ชัยฟัง กูว่าไอ้เชิดมันต้องโดนของเขาให้แล้ว แฟนมันไม่เห็นจะสวยตรงไหนแต่ทำไมไอ้เชิดมันหลงหัวปักหัวปั๊มมันเคยบอกกูว่ามันหลับนอนกับเมียมันทุกวันไม่เคยขาดบางวันตั้งหลายยกอาจเป็นสาเหตุให้มันผอมบักโกกเอาก็ได้ กูเป็นห่วงมันจริงๆท่าทางมันเหมือนคนไม่ค่อยสบายแต่มันไม่ยักรู้ตัวว่าป่วย ยิ่งนานวันอาการของเชิดยิ่งหนักข้อมากขึ้น หน้าตาดำค้ำลงร่างกายผายผอมแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ผิดกับผิงที่ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นทุกวันราวกับได้ปุ๋ยดี จนกระทั่งเพื่อนทั้งสองของเชิดทนเก็บความสงสัยเอาไว้ไม่ไหวจึงพากันมาแอบดูที่บ้านของสองผัวเมียในวันหนึ่ง ทั้งคู่เห็นเชิดนั่งทำท่าอ่อนเพลียอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน แต่ผิงได้เดินออกมาตามแล้วจูงแขนเชิดหายเข้าไปในบ้าน คนทั้งสองย่องตามไปแอบดูที่ช่องฝาบ้านอีก ภาพที่เห็นในห้องทำให้คนทั้งสองถึงกับต้องหันมามองหน้ากัน แล้วต่างเอานิ้วชี้มาแตะที่ริมฝีปากก่อนจะค่อยๆถอยห่างออกมาเดินกลับไปบ้านด้วยอาการมึนงง มึงว่าเป็นพ่อแบบนี้ไหมวะไอ้เชิดมันถึงได้ผอมเหลืองเป็นผีตายซาก กูคิดเหมือนมึงนั่นแหละนางพิงมันนอนหลับกับไอ้เฉิดอย่างเอาเป็นเอาตายดูเด็ดเผ็ดมันถึงใจ กลางวีกลางวันไม่หยุดพัก มีนาล่ะไอ้เฉิดมันถึงไม่ไปทำงานในไร่มันจะเอาแรงที่ไหนไปทำงาน แต่กูคิดไปมากกว่านั้นอีก มึงสังเกตในบ้านมันสิเหมือนมีหิ้งบูชาอะไรสักอย่างอยู่ดูไปแล้วน่ากลัวชะมัด นางพิงเมียไอ้เฉิดไม่น่าไว้ใจ เราไปปรึกษาอาจารย์หานกันดีกว่ากูคิดว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเสียงกับชัยจึงไปที่บ้านของหมอคาถาคนหนึ่งที่พวกตนเคารพนับถือ หลังจากทั้งคู่ได้เล่าสิ่งที่ไปพบเจอมาให้อาจารย์หานฟัง อาจารย์คนดังถึงกับตกเข่าชาด เมียไอ้เฉิดมันเป็นปอบนะสิมันอาจจะเป็นปอบเชื้อหรือปอบอาคมก็ได้ ผีปอบมันเข้าสิงอยู่ในตัวนางพิงเหรอครับอาจารย์ ถ้านางพิงมันไม่ใช่ปอบเชื้อหมายถึงว่ามันไม่ได้รับเชื้อปอบมา มันก็คงเป็นคนเลี้ยงปอบ เพื่อเอาไว้มาทำมาค้าขายให้ร่ำรวยนั่นแหละแต่บางครั้งคนเลี้ยงปอบเองก็เป็นคนเล่นของจนกลายเป็นปอบซะเอง แล้วเราจะทำยังไงถึงจะช่วยไอ้เชิดมันได้ล่ะครับอาจารย์ พวกเองหาทางเอาตะกรุดของข้าไปห้อยคอให้ไอ้เชิดให้ได้แล้วมันจะหลุดจากมนต์ของนางปอบมา จากนั้นก็อย่าให้มันถอดสร้อยออกจากคอเป็นอันขาด เอ๊ะแล้วนางพิงมันจะยอมให้ผัวมันห้อยตะกรุดของอาจารย์ล่ะครับ อูวะ นั่นมันเป็นปัญหาของพวกเองถ้าพวกเองทำไม่ได้เพื่อนเองก็จะถูกเมียปอบของมันกินเครื่องในจนตายข้าช่วยได้แค่นี้ ไปหาทางกันเอาเองแล้วพวกเองจะได้เห็นอะไรดีๆข้าจะให้ยันป่าผีพวกเองไปคนละผืนก็แล้วกัน ดังนั้นเสียงและชัยจึงตัดสินใจไปหาเชิดที่บ้านอีกครั้ง ซึ่งท่าทางของเชิดในตอนนี้ยิ่งแย่หนักกว่าเก่าอีก ถึงขนาดลุกขึ้นนั่งเองไม่ได้ เสียงกับชัยจึงดึงดันจะเข้าไปเยี่ยมอาการของเชิดถึงในห้องให้ได้ ซึ่งก็เป็นไปตามคาด ผิงไม่ยอมให้เชิดอยู่ตามลำพังกับเพื่อน จนเสียงต้องออกอุบายเอ่ยปากขอน้ำกิน ผิงจึงจำใจต้องลุกไปเอาขันใส่น้ำมาให้กิน ชัยได้โอกาสรีบยัดตะกรุดใส่ไว้ใต้ที่นอนของเชิด โดยที่เชิดไม่รู้ตัว จากนั้นก็ทำทีพูดคุยอยู่สักครู่ก่อนจะขอตัวกลับ มึงเห็นท่าทางของนางปอบไหมวะ มันทำท่าสงสัยอยู่นะ ตอนมันมองไปที่ผัวมัน ปอบมันคงจะผิดสังเกตเข้าให้แล้ว เพราะตัวไอ้เฉิดเองก็ดูเหมือนมันจะรู้ตัวมากขึ้น มันมองเมียมันยังแยงอยู่นะ ทำท่าไม่อยากจะให้เรากลับ งั้นรีบย้อนกลับไปดูกันเร็ว เผื่อนางปอบมันรู้ตัว เดี๋ยวมันจะทำร้ายไอ้เฉิดเอาได้ แล้วคนทั้งสองก็ย้อนกลับมาที่บ้านของเชิดอีก คราวนี้ได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายและเสียงดังตึงตังเหมือนคนกำลังต่อสู้กันอยู่ ทั้งคู่รีบเข้าไปในบ้าน พอเปิดประตูห้องเข้าไปดู ก็พบร่างน่าเกลียดน่ากลัวของยายแก่คนหนึ่งกำลังกอดปล้ำอยู่กับเชิด มันพยายามจะสอดลิ้นยาวเฝือยเข้าไปในปากของเชิดให้ได้ ไอ้เสียง ไอ้ชัย ช่วยกูด้วยนางผิงมันเป็นปอบ มันจะกินไส้กู เชิดเห็นเพื่อนมาก็ดีใจ รีบร้องโวยวายเรียกให้ช่วย พยายามใช้มือดันใบหน้าของนางผีร้ายให้ออกห่างจากใบหน้าของตนเอง ผิงที่กลายเป็นผีปอบหันขวับมามองทางคนทั้งสอง แต่ความที่มันได้กลายเป็นผีปอบเต็มตัวไปแล้ว จึงมองไม่เห็นร่างของเสียงกับชัยที่มียันป่าผีอยู่กับตัว
ไหน พวกมึงอยู่ไหน มาให้กูกินไส้ซะดีๆ
มันผ่าจากร่างของเชิด มายืนกลางกรงเล็บหันลีหันขวางมองไปรอบห้อง เสียงเห็นว่านางผีปอบไม่เห็นพวกตน จึงผลักชัยให้ย่องไปที่เตียงของเชิด พางทำท่าบอกให้เชิดอย่าส่งเสียงให้มันรู้ตัว ชัยหลวงเอาตะกรุดปราบมารของอาจารย์หานถลันเข้าไปหานางปอบ แต่ด้วยความซุ่มซ่ามชัยเกิดสะดุดขาตัวเองหกล้มลงทำให้ผีปอบมันรู้ตัว ชิบหายแล้วไอ้ชัยรีบเอาตะกรุดไปคล้องคอให้ไอ้เชิดก่อนเร็ว นางปอบได้ยินเสียงพูดของเสียงก็ถลันเข้าไปฟาดกรงเล็บใส่ทันที เสียงกระโดดหลบหนีไปชายรีบลุกพรวดขึ้นเอาตะกรุดไปคล้องคอให้เชิด ทันทีนั้นเองก็มีแสงพุ่งวาบออกจากตะกรุดที่ห้อยคอเชิด พุ่งไปปะทะร่างของนางปอบ มันหวีดร้องลั่น ร่างของมันถูกแสงพุ่งเข้าแยกร่าง จนแตกกระจายเป็นเสียงๆก่อนย่อยสลายหายไป ไม่เหลือแม้แต่ซาก เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอ้เชิด ถ้าพวกกูมาช่วยมึงไว้ไม่ทัน มึงคงกลายเป็นอาหารจานสุดท้ายของปอบมันไปแล้ว พิงมันจะเข้ามาหลับนอนกับกูอีก แต่จู่ๆกูก็เห็นหน้าตาของพิง มันดูน่าเกลียดน่ากลัว เหมือนผียายแก่ กูก็เลยร้องให้คนช่วย ทีนี้มันเลยพยายามจะเอาลิ้นล้วงเข้าไปในปากกู มันจะล้วงเข้าไปหลากใส่มึงมากินนะสิ ดีนะที่กูกับไอ้ชัยไปหาอาจารย์หานมา ถึงมีตะกรุดมาคล้องคอให้มึง กูกับไอ้ชัยจะพามึงไปหาหลวงตาที่วัด ให้ท่านรดน้ำมนต์ล้างเสนียดจันไรให้ เป็นโสดอยู่ดีไม่ว่าดี ไปคว้าเอาผีปอบมาทำเมียซะได้ ก็ใครมันจะไปรู้ว่านางพิงมันเป็นผีปอบ เห็นมันเอาไข่กับเนื้อสดไปเซ่นไหว้ที่หิ้งบูชา กูก็นึกว่ามันทำพิธีเซ่นไหว้ให้ทำมาค้าขายดีเป็นธรรมดา เชิดพูดอย่างเศร้าใจถึงเมียสาว ที่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่ซากให้เขาเห็น หลังจากไปรดน้ำมนต์กับพระมาแล้ว เชิดก็ไปขอบคุณอาจารย์หานที่สำนักของแก นางพิงมันได้ตายไปนานแล้ว สังขารของมันก็เลยผุพังจนไม่เหลือซาก ที่เอ็งเห็นมันอยู่เต่งตึงอยู่ ก็เพราะมันได้เสพสังวาสกับเอ็ง ยิ่งเสพบ่อยเท่าใด ร่างกายเอ็งก็จะถูกปอบดูดเอาเลือดเอาเนื้อไป ทำให้ตัวเอ็งเหี่ยวแห้งลง ตรงกันข้ามกับมัน จะยิ่งมีน้ำมีนวล แล้วเอ็งก็จะถูกมันสะกดให้หลงรัก อยากจะร่วมหลับนอนกับมัน จนกว่าจะแห้งตาย ต่อไปจะเอาใครมาเป็นเมียก็ดูให้มันดีๆซะก่อน เชิดรับคำอย่างแข็งขัน เมื่อรักษาตัวเองจนหายดี เชิดก็ไม่คิดจะไปจีบสาวที่ไหนอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของมีเมียเป็นปอบ ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ